วันนี้ผมจะมาสอนหาเงิน สองร้อยเก้าสิบ บาทแบบฟรีๆด้วยการขูดอังเปานะครับขูดอังเปาง่ายๆนะครับสำหรับสายฟรีนะครับคนดูในคลิปนี้ผมจะสอนเอาบัตรทูไปเติมเกม Free Fire ด้วยนะครับคนดูว่ามันสามารถเติมเกมได้โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ นะครับวันนี้อยู่กับเกม ราชาดัมมี่ นะครับเป็นเกมที่เล่นฟรีสำหรับสายฟรีนะครับแล้วได้เงินจริงนะครับสามารถเติมเกมได้นะครับสามารถซื้อของใช้ได้นะครับสามารถถอนเป็นเงินสดได้นะครับขอดูนะครับเป็นเกมนี้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับใครที่สนใจลิงก์ตรงปักหมุดนะครับกดลิงก์เข้าไปและดาวน์โหลดได้เลยนะครับเข้ามาครั้งแรกเราอยู่หน้าแรกนะครับคนดูไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับกดเข้าไปตรงซองอังเปาตรงนี้เพื่อไปรับอังเปาฟรีหรือว่ารับซิปฟรีเลยนะครับคนดูเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับคนดูถ้าใครดาวน์โหลดมาครั้งแรกมันก็จะให้ยี่สิบบาทแบบฟรีๆนะครับคนดูแต่ถ้าใครอยากได้เพิ่มอีกนะครับอยากมีอังเปาขูดนะครับก็สามารถใส่รหัสเชิญชวนเพื่อรับ ห้าหมื่น ซิปฟรีนะครับคนดูก็ใส่รหัสโค้ดตรงนี้ครับคนดูกดเข้าไปเลยนะครับพอเข้ามาอยู่หน้านี้นะครับให้ใส่รหัสโค้ดโค้ดนี้นะครับเพื่อรับนะครับโค้ดก็คือ เจ ยู ห้า ห้า ดี จี นะครับเป็นโค้ดรหัสของผมนะครับหรือว่าคนดูมีของเพื่อนก็สามารถใส่รหัสของโค้ดเพื่อนได้นะครับแต่ถ้าใครใส่รหัสโค้ดผมก็ขอบคุณนะครับคนดูหลังจากใส่รหัสโค้ดตัวนี้นะครับคนดูก็จะได้นะครับหนึ่งคนให้บัตรขูดรางวัลหนึ่งใบนะครับใครที่ใส่รหัสโค้ดของเรานะครับเราก็จะได้บัตรหนึ่งใบนะครับใครใส่เยอะใครแนะนำเพื่อนเยอะนะครับก็จะได้บัตรมาขูดหลายใบนะครับเดี๋ยวผมจะทำการขูดนะครับคนดูว่าจะได้เยอะหรือไม่นะครับมานะครับขั้นตอนแรกในการขูดนะครับก็กดเข้าไปตรงขูดที่นี่เลยนะครับพอเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับเราก็สามารถขูดได้เลยนะครับขูดปุ๊บแต่ละรอบนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นรอบนี้นะครับผมก็จะได้ไปเลยเจ็ดบาทนะครับขอดูเราก็กดยืนยันเพื่อรับนะครับแล้วเราเราก็ขูดอันถัดไปเลยนะครับขอดูกดเข้าไปตรงขูดที่นี่เหมือนเดิมนะครับรอบนี้ผมได้มาสี่บาทนะครับขอดูเห็นปะมันจะไม่เหมือนกันแต่ละรอบนะครับเดี๋ยวผมจะขูดไปเรื่อยๆนะครับว่าสูงสุดมันจะได้เยอะเท่าไหร่นะครับมันจะได้กี่บาทสูงสุดในใบหนึ่งนะครับและ ต่ำสุดจะได้กี่บาทนะครับรอบนี้ผมได้มาอีกห้าบาทนะครับขอดูกดไปเรื่อยๆนะครับพอดีว่าแบบ ก็แบบมีให้ขูดฟรีเยอะอะครับคนดูใครที่ อยากมี บัตรขูดฟรีแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคนดูใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับคนดูโอเคนะครับรอบนี้เราได้มาแปดบาทนะครับเอ้ย เอาไปดิโอ้โหแต่รอบนี้สามบาทนะครับคนดู กดไปเรื่อยๆนะครับตอนรอบนี้เรามาสี่บาทนะครับความเกลือเริ่มมาละความเกลือเฮ้ยแต่รอบนี้ไม่เกลือครับได้มาอีกเจ็ดบาทนะครับกดไปเรื่อยๆครับรอบนี้หกบาทนะครับแต่ละรอบมันจะไม่ซ้ำกันเลยนะสังเกตดูดินะครับรอบนี้จะห้าบาทนะครับ ถ้าเราเฉลี่ยเลยนะครับเราจะเฉลี่ยไปเลยนะครับก็คือ หนึ่งใบอ่ะเฉลี่ยไปเลยต่อห้าบาทนะครับเรามีสิบใบแล้วคำนวณไว้เลยห้าสิบบาทเราต้องได้แน่ๆนะครับเพราะว่ามันก็จะตกประมาณนี้แหละนะครับอุ้ยรอบนี้มาเก้าบาทเลย เฮ้ยสูงสุดน่าจะเก้าบาทนะครับต่ำสุดกี่บาทเรายังไม่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเราขูดไปเรื่อยๆนะครับ รอบนี้เจ็ดบาทครับป่ะ รอบนี้หกบาทเห็นปะมันจะไม่ได้ซ้ำกันสักครั้งเลยนะครับคนดูเฮ้ยแต่รอบนี้หกบาทซ้ำละนะครับเริ่มซ้ำละ <laughs> รอบนี้ก็หกบาทเห็นป่ะก็ดูผมคิดว่ามันจะไม่ซ้ำครับซ้ำครับเนี่ยรอบนี้มาแปดบาทนะครับซ้ำกันสามครั้งติดนะครับแล้วก็รอบนี้มาห้าบาทรอบนี้สี่บาทนะครับมันจะมีหนึ่งบาทไหมวะยังไม่เห็นหนึ่งบาทนะครับเห็นแต่สูงสุดคือเก้าบาทนะครับเก้าบาทนี่คือน่าจะเยอะสุดละรอบนี้หกบาทครับคนดู ขุดไปเรื่อยๆรอบนี้แปดบาท เวอร์ รอบนี้สามบาท ต่ำสุดน่าจะสามบาทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เห็นสามบาทนี่คือต่ำสุดแล้วนะครับรอบนี้ก็สี่บาทเห็นป่ะ รอบนี้เท่าไหร่สี่บาทซ้ำกันสองครั้งละ รอบนี้สามบาทอุ้ยทำไมมันอยู่สามบาทสี่บาทเนี่ยโอ้โหมาละเก้าบาทละพูดแป๊บเดียวพุ่งมาเก้าบาทเลยเห็นปะมันต้องให้พูดของแค่นี้ <laughs> หกบาทครับรอบนี้โอ้ขูดแบบนี้ก็สนุกดีนะคนดูนะไม่ต้องทำอะไรอ่ะนั่งขูดรับตังค์ฟรีๆเลยนะครับเดี๋ยวดิ เออ กดไลค์ให้ผมด้วยคนดูใครที่ยังไม่กดไลค์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทำคลิปต่อๆไปเวลามีแอปดีๆแบบนี้จะได้มาแนะนำกันนะครับตอนนี้คือผมเหลืออยู่ สี่ห้า ใบนะครับป่ะขูดให้มันเสร็จให้มันหมดเลยนะครับ ลำนี้ได้มาเจ็ดบาทลำนี้ได้ห้าบาท ลำนี้เท่าไหร่อุ้ยสองบาท เฮ้ยต่ำสุดมันสองบาทนี่คนดูเอ้ยเจอละนะครับต่ำสุดคือสองบาทสูงสุดน่าจะเก้าบาทนะครับก็นั่นแหละครับใครที่ มีเยอะๆก็ขูดนะครับคนดูเดี๋ยวขูดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปทำการแลกบัตรทูแล้วก็เอาไปเติมเกมให้คนดูดูต่อเลยนะครับคนดูอย่ากด next อย่ากดรีนะครับคนดูนะครับอ่ะเราได้มาแล้วนะครับคนดูสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับคนดู เงินที่เราได้มาตรงนี้คือเงินฟรีเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยเราก็กดเข้าไปตรงคำว่าถอนเลยนะครับเพื่อทำการถอนนะครับพอดูและบัตรพวกนี้นะครับเรา ซื้อได้เพียงครั้งเดียวนะครับมันก็จะหมดเลยนะครับพอดูห้าสิบบาทเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยถ้าเราซื้อปุ๊บมันก็จะหมดเลยนะครับมันก็จะไม่กลับมาอีกนะครับพอดูนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบแจกฟรีไงนะครับสำหรับสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะครับก็วิธีการแลกก็กดเข้าไปเราอยากแลกบัตรราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมแลกให้หมดเลยนะครับวันนี้สามราคาเนี่ยเข้ามาปุ๊บนะครับมันก็ให้ใส่ชื่อเรานะครับแล้วก็ใส่ชื่อตามใจเราเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ชื่อว่า THEKOP เอฟ เอฟ นะครับเป็นชื่อช่องของผมเองนะครับพอใส่ชื่อเสร็จนะครับก็ข้างล่างก็ให้ใส่เป็นเบอร์โทรนะครับก็ใส่เป็นเบอร์โทรของเราเลยนะครับเบอร์โทรที่เราผูกกับเกมตัวนี้นั่นแหละครับก็ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด หก เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เป็นเบอร์ของผมนะครับมันก็จะบอกว่าโปรดทราบเติมเงินเข้าบัญชี True Money Wallet มีค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางการนะครับเราทำเสร็จสองอย่างแล้วนะครับเราก็กดยืนยันไปเลยนะครับมันก็จะบอกว่าคุณกำลังจะใช้หนึ่งร้อยห้าสิบคูปองรางวัล True Money หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับมันก็จะบอกชื่อ บอกเบอร์โทรนะครับเราก็กดไปเลยนะครับปุ๊บนะครับมันก็จะบอกโปรดเปิดจดหมายรับรหัสนะครับก็คือมันจะเข้าจดหมายเราเลยนะครับคนดูดูดิกดแลกปุ๊บบัตรเข้าปั๊บเลยนะครับคนดูนะครับส่วนที่เหลือสองอันนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการกดแลกให้หมดเลยนะครับอ่ามีบัตรเก้าสิบแล้วก็บัตรห้าสิบที่เหลือสองอันเนี่ยนะครับเราก็กดแลกไปให้หมดเลยนะครับคนดูพอเรากดแลกหมดเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับคนดูเดี๋ยวผมจะไปทำการเอารหัสบัตรทูตรงนี้นะครับไปเติมเกม Free Fire กันเลยนะครับคนดูก็กดเข้ามาตรงกล่องจดหมายนะครับมันก็จะบอกว่ารางวัลที่แรกนะครับรางวัลที่เราแลกไปสามรางวัลเมื่อกี้นะครับก็ง่ายๆครับเราอยากได้อันไหนนะครับเราก็กดเข้าไปเลยนะครับแล้วเราก็กดคัดลอกนะครับมันก็จะคัดลอกแค่รหัสบัตรทูของเราเดี๋ยวผมคัดลอกบัตรทูราคาห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ไปทำการเติมเกม Free Fire นะครับวิธีการเติมเกม Free Fire ง่ายๆครับก็เข้า Google นะครับเข้า Google แล้วค้นหาคำว่าเติมเกมนะครับพอคำว่าเติมเกมเสร็จนะครับเราก็กดเข้าไปหน้าเว็บของเติมเกมเลยนะครับคนดูพอเด้งมาอยู่ในหน้านี้นะครับก็ให้คนดูเลือกเกมที่เราจะล็อกอินนะครับก็เป็นเกม Free Fire นะครับผมก็จะล็อกอินผ่าน ไอ ดี ของผมนะครับ ไอ ดี ของผมก็คือ สี่ สี่ หก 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 แปด หก ศูนย์ สี่ เป็น ไอ ดี เกมของผมเลยนะครับก็กดเข้าสู่ระบบนะครับพอเข้ามาสู่ระบบแล้วก็ตรวจสอบด้วยนะครับว่าเราล็อกอินถูกไหมนะครับมันถูกพอถูกปุ๊บนะครับให้คนดูกดเข้าไปตรงคำว่า True Money พอกดเข้ามา True Money เสร็จนะครับคนดูก็ให้คนดู เอารหัสที่เราคัดลอกมานะครับกดวางไปเลยนะครับตรงนี้นะครับกดวางปุ๊บนะครับแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับแล้วก็จะเด้งเข้าเลยครับคนดูหนึ่งร้อยห้าสิบหกเพชรนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหก diamond นะครับจำนวนบัตรทูก็ห้าสิบบาทนะครับแค่นี้แหละนะครับเพชรมันก็จะเข้าง่ายๆนะครับวิธีการเติมเกมส่วนบัตรทูที่เหลือสองอันนี้นะครับผมก็จะทำการเติมเข้า True Money Wallet นะครับเพื่อรับเป็นเงินนะครับอ่าง่ายๆครับคนดูเกมนี้มันแจกจริงจ่ายจริงสำหรับสายฟรีเล่นง่ายจ่ายจริงไม่ต้องเติมนะครับคนดูและการหารางวัลนะครับไม่ใช่หาแค่อย่างเดียวนะครับคนดูก็คือคูปองตัวนี้ก็สามารถแลกบัตรทูได้นะครับคนดูเนี่ยเห็นปะมีห้าสิบบาทนะครับมีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีสามร้อยบาทนะครับแต่ว่ามันหมดครับคนดูเออมันจะรีทุกๆเที่ยงคืนครับคนแรกเยอะคนเล่นเยอะใครที่ยังไม่เล่นก็รีบไปเล่นนะครับคนดูสำหรับใครที่อยากหาคูปองสีแดงตัวนี้นะครับก็สามารถเล่นในโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Happy Dummy ไม่ว่าจะเป็นไพ่แข่งหันษานะครับตรงนี้มีคูปองตรงนี้นะครับก็สามารถมาเล่นนะครับเพื่อรับคูปองสีแดงตัวนี้แล้วไปแลกบัตรทูได้เลยครับคนดูเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการเล่นนะครับให้ยังไงให้ได้คูปองเยอะนะครับให้แข่งเล่น Happy Dummy ยังไงให้ได้คูปองนะครับและคูปองนะครับก็จะมีภารกิจให้ทำด้วยนะครับคนดูก็จะเป็นภารกิจรายวันพวกนี้นะครับก็สามารถทำเพื่อรับคูปองได้เลยนะครับคูปองพวกนี้นะครับเห็นปะคนดูสูงสุดจะสิบห้าคูปองเลยนะครับคนดูโอเคครับคนดูสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคนดูอันไหนปุ่มฟรีๆฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกๆคนสวัสดีทุกๆท่านแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ